ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ ไม่เจอกันนานนะครับสำหรับ คลิปนะฮะ คลิปนี้นะครับ เดี๋ยวผม จะมาไขข้อสงสัยสักนิดนึงนะครับ คือผมแค่สงสัยว่า ไอ้ตรงเนี้ย เนี่ยเขาบอกว่า 3% 1 summon นะครับ เขาบอกว่าเปิด10ใบใช่ไหม เหมือนเปิด10ใบมันจะมีโอกาสมากกว่าหรือเปล่า คือมันต้องเปิด10ใบมันถึงจะมีโอกาสได้หรือเปล่า อันนี้คือสงสัยนะ <laughs> ก็เลย จะมาเปิดเล่นดูสัก 10-20 ใบเล่นๆขำๆนะฮะ แต่ว่า หรือว่า summon 100 ใบแล้วได้1ตัว อันนี้อยากรู้ แต่ว่าบางคนก็บอกว่าเปิดตั้งแต่10ใบ 20 ใบก็ได้ก็มีนะ แต่ว่าด้วยความที่เราอยากได้ม้าดำนะครับ ก็เลยจะลองมาจัดดูสักนิดนึงว่าจะได้ไหมสัก 20 ใบเล่นๆขำๆ นะครับ วับวับ ต้องลองดูสงสัยต้องลอง นะครับ เรทอะไรไม่ได้สนใจนะสนใจม้าดำอย่างเดียว
眉から出た私を見て、綺麗だと。
อุ้ยตัว R ล้วน
傷を見せ。
R ล้วนเลย เกินไปมุ้ย
拙者の体より強靭
เกินปุยมุ้ย
オイラがいないとダメなんだろ。
โอ้โห R
ないでござる。
ถ้าไม่ได้ม้าดำนี่เคืองเลยนะจริง
あそこの人、
แต่เกิดว่าได้ในแพ็คแรกเลยก็เกินไปเนาะ
おかしいな。
うるさいぞ。
โอ้โห อ๋อเหมือนมันจะเพิ่มการันตีไปเรื่อยป่ะ
私の一族はみんな天性の踊り子だよ。
จาก 3% เป็น 6% อะไรอย่างเงี้ย หุ้ย 10 ใบจริงด้วย หุ้ย คุ้มอยู่นะเนี่ย เสีย10ใบได้ม้าดำ ก็โอเคอยู่นะ แปลว่าผมไม่ต้องเสียของเยอะ โอเค สรุปได้ของแล้วทุกคน ฝันดีนะครับ บ๊ายบุย <laughs>